องศาลูกองศาไม่สบายใช่ไหมเอ้า <laughs> ฉันจะกินตับเด็กนะ
ในตัวมีบอย ฉันจะมาดูโน้ตบุ๊กแล้วเอ้ยร้องเพลงอะไรอีก
อ่ะนู่นนะคะ นี่คนไม่ป่วยนะคะนั่นคนไม่ป่วย นี่คนไม่ป่วย ส่วนคนนี้คืออ่ะไปไหนเนี่ยคนป่วย คนป่วยว่าไง อืม คนป่วยไปไหน
โอ้โห โอ้โห เชือกขาดแล้วมั้งอ้วนให้อีกตัวเดิมให้หล่อนนะ เจ็บตัวไง สรุปน้องป่วยเปล่าเนี่ย
ใครบอกว่าป่วยภาษาบอกยังไม่ได้พูดเลย
ฮะ เอาติดเร็ว ชุมชุมไงวันนี้น้องชุมชุมไง
ซึมแล้วไม่มีใคร
มาเร็ว มาติดก่อน
อ๋อเอา ไม่เอามาตรงนี้อ่ะ ต้องลองแยกกันนอนไม่ใช่แล้วมานอนรวมกันนี่
เธอ
หลานหลานหลานรักหลานรัก
อ้าว เราต้องแยกกันนอนนะเธอ ไม่ต้องยิ้มเลยเราต้องแยกกันนอนนะคะ ยิ้มอะไรอ่ะฮะ
องศา อุ้ยดูดูดู
โอ้
ติดไปติดไป
ติดดิไม่สบายอะ แปะนะไม่สบายอะ
โอ้ย
อืม
ปวดฉี่นะ
อ้าว คนนั้นหลับแล้วเหรอ